ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง สิบสอง ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ออกจากหนังอะค่ะ Love ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคะ
เอ่อ อืมถ้าพูดถึงว่าคือจริงๆเราเจียไม่ค่อยอยากพูดถึงอะค่ะเพราะว่าเอ่อมันผ่านมาแล้วแล้วก็ คือถ้าสมมุติว่าใช้เป็นแบบถูกถอดออกก็คือไม่ถูกต้องอะค่ะเพราะว่าจียอนไทยตามที่คิวที่แบบไทยเอ่อเขาแบบกำหนดไว้ให้แล้วอะค่ะก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบเอ่อตามสัญญาแต่ เอ่อถ้าเป็นความจริงก็จียอนไม่ได้ไม่ได้
ไม่ทำอะไร
ไม่ได้ขาดตัวครึ่งหนึ่งอะค่ะทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ได้เลยค่ะก็ ทางนางตรงค่ายนางก็หายไปเลย แล้วจียอนก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าหนูก็ไม่รู้จะแบบเอ่อขอช่วยเหลือจากใครเพราะว่าจียอนก็ไม่รู้จักใคร
อ๋อ
<laughs> จียอนก็เลยจียอนก็เลยอยู่เงียบๆดีกว่าค่ะ
จากกระแสข่าวมันมาทางเราแบบค่อนข้างแรงอะ
ค่ะ
เราเครียดไหมคะ
ก็ก็เครียดค่ะแต่ว่า อืมทำอะไรไม่ได้อะค่ะอืม
คือเรียกว่าไม่ได้โดนถอดแต่ว่าคือเราขอยกเลิก
สาเหตุไหมคะ
ขอออกเอง
งานนี้เองหรือยังไงคะจียอน
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาคือตามแล้วตามอีกแล้วก็คือคือมันจริงๆแล้วเวลาเซ็นสัญญาเนี่ยมันก็จะมีเอ่อเวลาของเขาใช่ไหมคะก็
อ๋อ
ก็ ยังไม่ได้เลยอะค่ะก็แบบ
อืม
คือแบบผ่านมาแบบรายเดือนก็แบบตามไม่ได้แล้วก็เอ่อพยายามจะตามด้วยแต่ก็ก็เขาก็อืมก็หายไปเลยก็เลยเจนก็ไม่รู้จะทำยังไง
ค่า ค่าตัวที่ว่านี่ประมาณเท่าไหร่อะ
ที่ยังไม่ได้อะ
เออ
ก็หลักแสนนะคะ
คืออันเนี้ยอันเนี้ยที่เอาอะเราอะถูกถอดเองหรือว่าเขาถอดเรา
อืม
จียอนถูกออกเอ่อเองค่ะจียอนบอกบอกเขาว่าคือคือจริงๆแล้วเขาก็จะมีการไทยแบบเออ
ออกเองใช่ไหม ขอออกเอง
หลุยเดินมาขวานิดนึง
เขามี plan ที่จะแบบไทยใหม่แบบของ อันใหม่อะค่ะที่ที่จะไปถ่ายที่เกาหลีอะค่ะก็เลยทีเนี้ยเขาบอกว่าเขาจะเอ่อต้อง ต้องอะไรนะต้องเอ่อทำสัญญาฉบับใหม่
อืม
ก็เลยเอ่อทางทางหนูก็บอกว่าเอองั้นก็แบบขอเคลียร์เคลียร์ของฉบับเก่าก่อนไหมจะได้แบบเอ่อทำแบบอันใหม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่เขาก็อืมเขาก็ไม่ไม่ทำตาม
อันนี้คือที่เราถอนตัวเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเขาไม่จ่ายเงินปะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าไม่ได้เกี่ยวกับว่าที่มีข่าวว่าเราเรื่องมากเรื่องเยอะอะไรนี่ไม่ใช่
เรื่องเออ
ไม่ค่ะถ้าถ้าสมมุติว่า
เลย
<laughs> ถ้าสมมุติว่าแบบจียอนแบบเรื่องมากก็ทุกวันนี้ก็จียอนก็คงไม่ได้ทำงานแล้วค่ะ
อ่า
ระหว่างอยู่ที่กองมีปัญหาอะไรไหมคะเราไปทำอะไรเขาไม่พอใจหรือว่าทีมงานไม่พอใจ
อืม
ไม่มีค่ะถ้าคือแบบตอนที่ไทยก็แบบ สบายมากคือแบบทุกกองเนี่ยก็มีปัญหาอยู่แล้วแต่ก็
อืม
เออจียอนก็แบบทำตามหน้าที่ของจียอนแบบเต็มที่แล้วอะค่ะอืม
อืม อย่างอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของพี่โพสต์
ที่พี่โพสต์ออกมา
อืม
เอ่อโพสต์
อันนี้คือ
ที่บอกว่ากะโพสต์กล่าวถึงตลกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนก็โยงมาว่าหมายถึงเรา
เป็นเรา
บอกว่าแบบทำงานด้วยแล้วก็เป็นเรื่องเยอะเรื่องมากมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเขาเขาบอกว่าจียอนเหรอคะ
ไม่ใช่คือคนโยงมาว่าอาจจะหมายถึงเราหรือเปล่าอะไร
คนมาโยงว่าเป็นเรา
คือพี่โพสต์ไม่ได้เอ่ยโพสต์ไม่ได้เอ่ยชื่อ
อย่างเงี้ย
แต่ว่าคนที่คิดคนที่อ่านแล้วคิดว่าเป็นเราอะไรเงี้ย
อ๋องั้นอันนี้จียอนไม่รู้อะค่ะต้องต้องถามเขาก่อนว่าเขาพูดถึงใครกันแน่
แล้วเราเคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่โพสต์อะไรอย่างงี้ไหม
ส่วนตัว
<laughs> มีค่ะไปไปไทยงานให้พี่พศ
ได้ได้ได้คุยกับพี่พลหรือว่าเคลียร์อะไรกันนอกรอบไหมครับ
แล้วอะค่ะ ไม่ค่ะแต่ก็จียอนก็ไปทำงานของเขาเรียบร้อยแล้ว
อืม
ตอนทำงานได้มีปัญหาอะไรอะไรอย่างนี้กันไหมคะหรือว่าทุกอย่างก็ปกติ
แล้วตอน
อ่ามีนิดหน่อยอะค่ะแต่ก็แต่ก็จียอนก็ทำทำหน้าที่ของจียอนเต็มที่แล้วอะค่ะ
ปปัญหาที่เกิดนี่คืออะไรคะจียอนที่บอกว่าในกองพี่โพสต์อะที่ทำให้พี่โพสต์อะ
อ่าไม่เอ่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คือ
คือมันเป็นปัญหาที่เกิดจากตัวเราหรือว่าเป็นปัญหารอบด้านหรือของคนอื่น
ไม่ค่ะ ของคนอื่นค่ะถ้าถ้าสมมุติว่าคือแบบถ้าสมมุติว่าปัญหามาจากจียอนเองใช่ไหมคะจียอนพร้อมที่จะขอโทษทุกๆคนอยู่แล้วค่ะแต่ก็เอ่อพอดีแบบไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาจากหนูก็เลยหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่จียอนก็ทำตามทั้งหมดที่เขาวางแผนแล้วค่ะ
อืม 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 อืม
สุดท้ายได้จะบอกอะไรกับคนที่เข้าใจเราผิดไหม
อ่าช่วงช่วงนี้ก็คือแบบพวกโซเชียลมีเดียมันเร็วมากอะค่ะก็เลยแบบเอออยากให้แบบทุกๆคนก็แบบเอออยากเสพติดข่าวที่มันถูกต้องมากกว่าค่ะก็คือจริงๆบางทีก็แบบมีหัวหัวหัวข่าวที่แบบเอออาจจะแบบดูแรงเกินไปแล้วก็แบบอาจจะให้แบบคนที่อ่านเขาอาจจะแบบเข้าใจผิด
อืม อืม
ก็เยอะ ก็เลยก็เลยอยากให้อยากให้แบบทุกๆคนแบบอ่านอ่านแบบเขาให้มันดีๆก่อนค่ะ
อืม อืมอืมอย่างอย่างถ้ามีผู้จ้างรายอื่นมาจ้างเราแล้วกังวลในเรื่องว่าแบบมีข่าวแบบนี้ออกมา ในกังวลในตัวเราอะไรอย่างเงี้ย ยังไงดีจียอนพูดให้เขาเชื่อมั่นในตัวเราว่าเราไม่ได้มีปัญหา
อยากอยากให้เขาเห็นตัวตนของจียอนดีกว่าค่ะเพราะว่าเวลาจียอนทำงานก็จียอนก็เต็มที่ของจียอนอยู่แล้วอะค่ะ
อ่าโอเค
อืมโอเคค่ะขอบคุณมาก
ถ่ายรูปนิดเดียวถ่ายรูปนิดเดียวถ่ายรูปนิดเดียว